ปีนี้ 2024 ยังคงเป็นปีแห่งความท้าทายนะคะผู้บริโภคเป็นยังไงกันบ้างนะคะ media landscape เปลี่ยนไปยังไง โฆษณาสื่อสารการตลาดมีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกับ CEO ซึ่งเขาได้ทำการวิจัยวิเคราะห์เจาะลึกเทรนด์เกี่ยวกับสื่อสารการตลาดสื่อโฆษณาในปีนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ CEO ของบริษัท Media Intelligence หรือว่า MI นะคะ แล้วก็ทาง
ใช่ครับ
Media Intelligence หรือว่า MI CEO ภวัตเนี่ยก็ได้ทำวิเคราะห์วิจัย 10 เทรนด์สื่อโฆษณาสื่อสารการตลาดเนี่ยในปี 2024 ค่ะอันดับหนึ่งเลยคืออะไรคะ
จริงๆแล้วผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะตัวเทรนด์การตลาดเนี่ยทุกหลายสำนักเนาะรวมไปถึงต่างชาติเองก็ตามก็มีการทำเทรนด์ด้วย ซึ่งเดี๋ยวนี้โลกเราเนี่ยกลายเป็นเราเป็นประชากรของโลกไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือเทรนด์ไทยเทรนด์นอกเนี่ยแทบจะไม่ต่างเพราะโลกเรามันมีความเป็น
เอ้าเหรอ เออเหมือนกันเลยเนาะ
อันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นเนาะเราไม่ได้เทรนด์ไทยเทรนด์นอกมันมีความใกล้ชิดกันละการสื่อสารหรือว่าความรู้กระแสต่างๆมันไหลเวียนกันทั่วโลกเนี่ยในข้ามคืนข้ามวันฉะนั้นเองเนี่ยพูดโดยรวมก็คือว่าจริงๆมันอาจจะเป็นเทรนด์โดยทั่วโลกด้วย
อืม
หรือบางเทรนด์อาจจะถูกจริตกับบ้านเรามากหน่อยในเทรนด์ในบ้านเรามากหน่อยนะครับผมก็เลยลองพยายามสรุปเทรนด์ที่อาจจะสรุปอาจจะเกี่ยวข้องกับบ้านเราโดยตรงมานะครับซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่หลายๆเจ้าก็คิดตรงกันรวมถึงผมเนี่ยครับว่ามันเป็นสิ่งที่ปีนี้เราต้อง
อ่า ค่ะ ค่ะ
aware เป็นพิเศษ เราต้องตั้งรับเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ขึ้นสไลด์ไหมครับ หรือว่าให้พูดไป
ก็พูดเลยค่ะอันดับแรกก่อนเลยค่ะ
โอเค ผมพูดเลยละกัน อันแรกก็คือเป็นเทรนด์ที่เราเรียกกันว่าเป็น volatility นะครับ ก็คือความผันผวน ถามว่าอันนี้เป็นเทรนด์ยังไงก็คือว่าต้องยอมรับนะว่าไม่ว่าคนจะประกอบทำเป็นผู้ประกอบการนักการตลาดนักโฆษณาก็ตาม
อืม
หรือคนที่ทำ media อย่างผมหรืออย่างพี่แอดก็ตามเนี่ย เราอยู่ในโลกยุควันเนี้ย
อืม
29 กุมภาเนี่ยมีความผันผวนมากครับ กระแสบางทีเดี๋ยวมาพรุ่งนี้มะรืนนี้ดับไป หรือว่าสิ่งที่เราคิดว่าวันนี้จะ
ค่ะ
work พรุ่งนี้อาจจะไม่ work นะครับ หรือว่าความไม่แน่นอนในแง่ของความขัดแย้งสงครามต่างๆ ที่มีเข้ามาในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา มันบอกให้เห็นครับว่าโลกทุกวันนี้มันมีความผันผวนมากและต่อเนื่อง
อืม
ความผันผวนไม่ได้เกิดขึ้นแค่ช่วงเดียวของปี หรือมีความผันผวนเฉพาะช่วงและอีกหน่อยจะไม่ผันผวนไม่ใช่ โลกทุกวันนี้เป็นโลกของความผันผวน
ค่ะ
ฉะนั้นเองอันนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเทรนด์การตลาดก็คือว่านักการตลาดหรือคนอย่างพวกผมที่ทำงานกับนักการตลาดเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเข้าใจเรื่องของความผันผวน แล้วก็เราไม่อาจที่จะวางแผนการตลาดระยะยาวได้ แล้ว fix มันว่าปีนี้เราจะทำแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นอย่างชัดเจน
ค่ะ
แน่นอนครับเรามีการวางแผนเพื่อกำหนดกรอบงบประมาณและผลเป้าหมายถูกไหมครับ
แต่ว่าต้องมีการปรับแผนกันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
แต่ในแง่แผนการ ถูกต้องครับการปรับแผนที่ดีที่สุด แผนงานที่ดีที่สุดก็คือการปรับแผนอยู่ตลอดเวลา นะครับฉะนั้นเองข้อแรกที่ผมให้ความสำคัญและผมเชื่อว่า marketer นักการตลาดหรือนักโฆษณาเข้าใจดีก็คือว่าตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงว่าพรุ่งนี้จะต้องแก้อะไรพรุ่งนี้จะต้องเปลี่ยนอะไรอยู่เรื่อยๆนี่คือข้อแรกก็คือ
อืม โอ้ ต้อง
ที่ในภาษา VUCA มันเรียกกันนะตัว
ต้องพัน
V ตัวแรกก็คือ volatility เนี่ยแหละครับความผันผวนตลอดเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่มันเข้มข้นขึ้นตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก็ตกผลึกถึงแม้เราจะเลยโควิดมา2ปีแล้วเนาะ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่2เลยไหมฮะต่อเทรนด์ที่2เลยไหมครับ
ต่อเทรนด์ที่สองเลยค่ะ
เทรนด์ที่ 2ก็คือเป็น
ค่ะ
community marketing เนาะอันนี้ก็ชัดเจนครับพี่แอดน่าจะรับทราบดีผมรับทราบดีทุกคนรับทราบดีเพียงแต่ว่าเราสรุปรวมว่าทุกวันนี้
อืม
consumer หรือผู้บริโภคชาวไทยหรือชาวทั่วโลกก็ตามไม่แน่ใจว่าทุกประเทศไหมแต่โดยองค์รวมเนี่ยเราเชื่อและเราตัดสินใจซื้อของเนี่ยโดยอิทธิพลหลักมาจาก community ไม่ใช่มาจากโฆษณา คำว่า community ในที่นี้ก็คือชุมชนที่เราเชื่อใจชุมชนที่เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเขาอะครับคำว่าชุมชนไม่ใช่ชุมชนในบ้านที่เราอยู่เนาะชุมชนในที่นี้คือที่ที่เราอยู่ใน
อ่า
โซเชียลเพราะว่าประเทศไทยเราเป็น social media driven เนาะเช่นเราอยากจะตัดสินใจซื้อรถผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยผมอยากจะตัดสินใจซื้อรถคันหนึ่งเนี่ย ผมอยากจะเลือกซื้อแบรนด์ A เป็นเพราะว่าในคลับ EV Club ที่ผมเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยที่ผมเข้าไปอยู่ในนั้นไปเป็นสมาชิกในนั้นเนี่ยเขาพูดว่าแบรนด์นี้ดีแบรนด์นี้ไม่ดี
อืม
เมื่อเขาพูดกันหลายคนคนที่ผมเชื่อคนที่ผมชอบคนที่ผมชื่นชมเขาพูดเนี่ยผมมักจะเชื่อตามเขาว่าแบรนด์
เออ
A ดีกว่าแบรนด์ B และเมื่อผมตัดสินใจซื้อเนี่ยผมมักจะเชื่อคนใน community มากกว่า ad โฆษณา พอผู้บริโภคทุกวันนี้รู้ครับว่าโฆษณาก็คือโฆษณาโฆษณาก็คือการต้องการบอกว่าแบรนด์มีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเกิด
เป็นการให้
ถ้าพูดเป็นภาษาแบบภาษาเก่าหน่อยนึงก็คือเหมือนเป็น word of mouth แต่อะไรเงี้ยพูดปากต่อปากกันแต่ว่าอาจจะพูดบนโซเชียล ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับเป็น word of mouth ในมุมของ community หรือชุมชนนั้นๆความหมายคือบางทีแล้วเพื่อนผมมาบอกว่าแบรนด์
อ๋อ
EV อันนี้ดีผมอาจจะแค่ฟังว่าอ๋อแต่ผมไม่ได้เชื่อเพื่อนมากนะเพราะเพื่อนไม่ได้มีองค์ความรู้พอที่จะชี้นำผมได้ว่าแบรนด์ EV รถยนต์ยี่ห้อนี้ดีคำว่า community คือที่ศูนย์รวมของคนที่มีองค์ความรู้ความชอบ
อ๋อ อืม เรื่องเรื่องรถยนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ตามข่าวชอบศึกษาเรื่องนั้นๆใช่เช่นเดียวกันครับเราเห็น
อืม
community เรื่อง skincare community เรื่องหมาเรื่องแมวเรื่อง การดูแลคนแก่ที่บ้าน community เรื่องเฟอร์นิเจอร์เรื่องตกแต่งบ้านมันจะมี
ค่ะ
community เหล่านี้เต็มไปหมด เกมเมอร์ออนไลน์อะไรต่างๆทุกอย่างมี
อืม อืม
community หมด
อย่างนั้นคือแบรนด์ก็ต้องเอาตัวเองขึ้นไปอยู่ใน community นั้นอย่างเช่นสมมติว่าเป็นสมมติเป็นคาเฟ่อย่างเงี้ยก็ต้องไปอยู่ใน ในหมวดหมู่ออนไลน์ที่พวกกับคอกาแฟหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคุณภวัตคะ
ใช่ครับเป็นศิลปะครับพี่แอดเพราะว่าอย่างที่พี่แอดทราบผมทราบคือว่าพวก
ค่ะ
community เหล่านี้เขาก็ไม่ได้เปิดรับให้แบรนด์เข้าไปได้ง่ายๆเนาะ ถูกไหมฮะ
อ๋อค่ะ
คลับเหล่านี้อยู่ดีแบรนด์จะแทรกตัวเข้าไปแล้วไปโฆษณาเข้าไปข้างในออฟฟิศเนี่ยเขาเตะออกหมด เพราะว่าเขาต้องการคนที่มี
อืม
community หรือมีความชอบจริงๆเข้าไปนั่งคุยกันจริงๆไม่แต่แน่นอนครับทุกวันนี้ก็จะมีแบรนด์หรือมี commercial หรือมีโฆษณาแฝงเข้าไปได้แบบเนียนๆนะครับ
อืม อืม อืมค่ะ
marketer ทราบดีพวกเราทราบดีว่า community แต่เราจะเข้าไปยังไงเนี่ยอันนี้เป็นความท้าทายครับ
อ่าค่ะอันนี้เดี๋ยวต้องคุยกันต่อ
เพราะตรงนั้นคือแหล่งตัดสินใจที่ดีที่สุดใช่ครับ
อ่าได้เดี๋ยวก็ต้องมีวิธีการเลยนะคะงั้นก็เป็นเทรนด์ที่สามเลยค่ะคุณภวัตค่ะ
ใช่ครับ เทรนด์ที่ 3ก็คืออันนี้เราทราบกันมาในช่วงปีที่ผ่านมาเรื่องของ AI เนาะ generative AI ผมใช้คำว่าเป็น AI power marketing ละกันก็คือ marketing หรือการทำการตลาดทุกวันนี้หรืองานอย่างผมก็ตามที่เกี่ยวข้องกับโฆษณาเนี่ย AI ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเข้ามามีส่วนช่วยมากถ้าใครปฏิเสธการใช้งาน
อืม
AI หรือปฏิเสธการเรียนรู้หรือการนำ AI เข้ามาใช้เนี่ยคุณตกขบวนแน่นอน
อืม
ขั้นแรกคุณแพ้คนอื่นแน่นอนคุณแข่งขันไม่ได้แน่นอนเพราะแค่ AI ในระดับบ้านๆนะครับในระดับ basic เนี่ยก็ช่วยงานได้เยอะแล้วช่วยลดต้นทุนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพช่วยลดเวลาช่วยเพิ่มคุณภาพช่วยลดโอกาสในการผิดพลาดอะไรได้หมดนี่คือถึง AI ในระดับบ้านๆที่เราใช้กันฟรีนะที่ Open AI หรือทางฝั่งของบ้าน
ค่ะ
Google เขามี provide ให้พวกเราใช้นะก็สามารถใช้ได้ฟรีเนี่ยทุกวันนี้ AI เข้ามาช่วย Marketing ในการ create content เขียน
เออ ต้องใช้ให้เป็นเนาะ เออ
content ได้ดีนะเข้ามาช่วย
ค่ะ
ปรับแต่งรูปแก้รูปยังไม่ต้องพูดถึงวิดีโอที่ทุกวันนี้เขาพูดกันถึงว่าทำได้เนาะเราแค่งานง่ายๆก่อนมาช่วยเราเขียนสคริปต์เขียนคอนเทนต์ได้เลยช่วยเราแก้รูปแต่งรูปได้
อืม อ่า ChatGPT ต้องใช้ให้เป็นนะเออ
ต้อง ถูกต้องใช่ครับก็คือเราเนี้ยคือถ้าเป็นงานในระดับมาตรฐานขึ้นไปกลางๆเนี่ย
อืม
AI ทำได้หมดแล้วความหมายคือเราไม่ได้บอกว่า
โอ้
AI จะมาแย่งงานเราเนาะความหมายคือเราเอาเวลาของเราไปทำอย่างอื่นแล้วปล่อยให้ AI ช่วยเราในมุมที่ เรา เพิ่มประสิทธิภาพดีกว่านะครับ
อืมก็
แบ่งเป็น2เรื่องคือฝั่งของเรื่องของการ create content การสร้าง content ทุกวันนี้เราอยู่กับ social content เนาะการทำคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันต้องทำมันเร็วมากแล้ววันหนึ่งอาจจะหลายคอนเทนต์สำหรับคนที่ขายของออนไลน์จะรู้ดีครับหรือคนที่เล่นโซเชียลบ่อยๆก็จะรู้ดีว่าวันวันหนึ่งเราจะต้องลงคอนเทนต์บนเพจเราเนี่ยเยอะไปหมดเลย
อืม
AI ช่วยได้แต่ไม่ใช่ว่าเราใช้ AI แล้วก็โพสต์เนาะ การใช้ AI ก็คือใช้ในแง่ของการ divergence ก็คือการให้เขาช่วยทำให้เราส่วนเราค่อยไป finalize อีกทีหนึ่งไปสรุปไปปรับไป
อืม
final ไปตายางก่อนที่เราจะ publish นะครับอันนี้คือเทรนด์ที่3นะครับ AI powered
ค่ะ อ่า
marketing เทรนด์ที่
ค่ะ
4 คือจริงๆพูดทุกปี ทุกคนก็พูดทุกปี แต่ผมย้ำอีกทีหนึ่งกลัวลืมก็คือ content is king อยู่ดีนะครับ ยัง
โอ้
เป็น king อยู่ดีนะครับ ก็คือว่าสุดท้ายแล้วทุกวันนี้เราอยู่กับอะไรครับ
ค่ะ
คนอยู่บนโลกโซเชียลเล่นแต่ TikTok เล่นแต่ Facebook ดูทีวีออกนอกบ้านเห็นจอบิลบอร์ด
อืม
เห็นนู่นนั่นนี่ คนอยู่กับข้อมูลเยอะมาก สมาธิอาจจะสั้นลง หรือคนอดทนต่ำกับการจะรับข้อมูล
อืม อืม
ที่น้อยลงนะครับ ฉะนั้นเองคอนเทนต์มากกว่าที่จะเป็นตัวเตะโดนใจ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าบางเรื่องมันดังข้ามคืน บางคอนเทนต์ดังข้ามคืนแม้ทำไมอยู่ดีถึงดัง ก็เพราะคอนเทนต์นั้นมันมีความ unique หรือว่ามีความถูกจริตในโอกาสที่เหมาะสม ถูกคนถูกใจถูกที่ถูกเวลา คอนเทนต์ก็เลยเป็นเรื่องหลักที่เราให้ความสำคัญ
ค่ะ
แต่เข้าใจครับว่า
อืม
content is the king เนี่ยครับ พูดง่าย
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำคอนเทนต์ ให้ชนะหรือให้ดังได้ถูกไหมครับ มันก็เป็นความยากครับ
ค่ะ
อันที่ 5 ก็คือ consumer fatigue นะครับ เดี๋ยวผมสรุปเป็นเพจไปให้อีกทีหนึ่งแต่เล่าให้ฟังอันที่ 5 คือ consumer fatigue ก็คือผู้บริโภคทุกวันนี้มีความอ่อนไหวมาก เราเรียกว่าผู้บริโภคทุกวันนี้นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะวัยไหนเนี่ยมีความอ่อนไหว เพราะว่าเขาอยู่กับข้อมูลเยอะ เขาฟังทั้งข่าวไหนจะมีข่าวมาจากทุกช่องทางเลย เปิดทีวีก็มีข่าว ฟังวิทยุก็มีข่าว อยู่บนโซเชียลก็มีข่าว แล้ววันวันหนึ่งเขามีข้อมูลอะไรถาโถมเข้าหาเขาหมด เขามีความอ่อนไหวเปราะบางมากขึ้นครับ แล้วทำให้เขาปิดกั้นตัวเองมากขึ้นระแวงมากขึ้น
อืม
ไหนจะเรื่องของ AI ที่เข้ามาช่วยเรื่องของเขาเรียกอะไรทำให้เกิด deepfake อะครับ เรื่องแก๊ง call center ก็ตาม
อ่ะ
หรือว่าการปลอมเสียงโดยใช้ AI ก็ตาม ผู้บริโภคมีความระแวงระวังไปหมด ไหนจะข้อมูลส่วนตัวเราจะ leak ไหม เราโดนแฮ็ก Facebook ไหม เราโดนแฮ็กไลน์โดนโทรไปยืมเงินอะไรต่างๆ
อืม
พวกนี้มันทำให้ผู้บริโภคยุคนี้ผู้บริโภคยุคนี้ประกอบกับเป็นยุคที่เศรษฐกิจตึงตัวด้วยเนาะทำให้เกิด fatigue ก็คือเขาเปราะบางมาก
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเองถามว่าเกี่ยวอะไรกับเทรนด์การตลาดก็คือ นักการตลาดอาจจะอาศัยช่องโหว่ตรงนี้ของผู้บริโภคที่มีความเปราะบางเนี่ย หาแคมเปญหรือหาการสื่อสารทางการตลาดที่ไปช่วย consumer solve หรือว่าแก้เรื่องนี้ก็ได้นะครับ
อืมค่ะ
อันที่ 6 ก็คือ affiliate marketing ครับ พี่แอดก็คือเรื่องปัจจุบันนี้ทุกคนช่วยขายครับ marketer เวลาขายของเนี่ย ทุกวันนี้เราจะเห็นนะคนที่เล่นออนไลน์เยอะๆไลฟ์เยอะๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าใครก็ตามช่วยขายของได้หมดเลยบางทีเราขายของอะไรก็ตามเนี่ยคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาสามารถหยิบจับของขึ้นมาขายได้หมดโดยที่เขาไม่ต้องลงทุนสักบาทเขาแค่มีแฟนของเขาเขาแค่มีทักษะในการป้ายยาภาษาบนออนไลน์ช้อปปิ้งเขาเรียกป้ายยาก็คือเขาไม่ให้แค่มีทักษะปุ๊บเขาเห็นยาสีฟันหลอดนี้ดีปุ๊บเขาก็เอา
ไปเถอะ
มาช่วยขายได้ละช่วยขายปุ๊บแล้วแปะลิงก์ปุ๊บถ้าสมมุติยาสีฟันหลอดเนี้ยดันขายได้โดยการป้ายยาโดยเขาเนี่ยโดยผมสมมติผมเป็นคนป้ายยาเก่งเนี่ยวันนี้ผมอยากหารายได้คืนนี้ผมว่างผมเอายาสีฟันแบรนด์เนี้ยมาช่วยเขาป้ายยาว่าใช้แล้วดียังไง
เออ
ผมอาจจะมีเงินเข้าวันละ100 200 300จากการขายได้โดยความเชื่อในตัวผม
ค่ะ
ผ่านแฟนผมก็ได้อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
affiliate marketing อีกเวลหนึ่งเป็นเวลที่
ค่ะ
drive หรือว่าขับเคลื่อนโดย influencer นะครับ
อืมค่ะ
เทรนด์ที่ 7 ก็คือ influencer ที่เราบอกครับ influencer ปัจจุบันนี้มีความฮอตฮิตมาก ถูกใช้เป็นเครื่องมือของนักการตลาดเยอะมากครับอินฟลูเอนเซอร์ก็ยังมีอยู่และมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นความหมายคือทุกวันนี้คนเดินถนนเนี่ย
อืม
เดินไปอ่ะสองคนสามคนต้องเจออินฟลูเอนเซอร์ล่ะเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในระดับนาโนหรือไมโครหรือ macro ก็ตาม ทุกคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้หมดเลย มันก็มีมากขึ้น
อืม
มันทำให้สังคมมันถูก driven drive ด้วยตัวอินฟลูเอนเซอร์เพราะทุกคนมีความอยากดังเป็นในตัวตัวเองอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เรายอมรับ โดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นใหม่ข้อ
ค่ะ
2 ทุกคนมีสื่อเป็นของตัวเองแล้ว เราไม่ต้องการไปวิ่งหาสื่อหรือให้หาแสงมาส่องเราถูกไหมครับ
อืม
เพราะทุกคนมีมือถือมีโซเชียลมีเดีย account เนี่ยทุกคนสามารถเป็นสื่อได้ ฉะนั้นเองอินฟลูเอนเซอร์มีมากขึ้นมากขึ้น เราเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์มันมีใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นเครื่องมือที่มีความนิยมมากขึ้นโดยนักการตลาดด้วย นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับแล้วก็เทรนด์ที่ 8 อันนี้สอดรับต่อเนื่องมาอัปเดตให้ทุกท่านในที่นี้ทราบอีกทีนึงก็คือว่าเราผ่านช่วงโควิดมาแรก ๆ เราบอกว่าจบโควิด คนก็ออกไปใช้ชีวิตกันอย่างบ้าคลั่งเนาะคนออกไปเดินทางคนไปกินอาหารคนไปช้อปปิ้งเพราะว่าเขาอยู่กับบ้านมาเป็นปีๆอ่ะแต่ความเป็นจริงเราเห็นได้ว่าเราจบโควิดมา
อืม
2 ปีแล้วเนี่ย จริง ๆ คนมนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์ยังมีความต้องการที่ออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นหนักหน่วงขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ไม่ได้แผ่วลงเลย
ค่ะ
ถึงแม้ผ่านโควิดมา
อืม
2 ปีแล้วเนี่ยถึงแม้บางทีจะมี
อ่ะ รวบ
บาดอยู่
รวบเซนเทรนที่9กับ10เลยค่ะ
ครับแล้วก็เทรนด์ที่ 9 ก็คือเรื่องของ
แหมเวลาผ่านไป
quality over quantity นะครับ ทุกวันนี้ marketing ไม่สนใจเรื่องของจำนวนมากนะเน้น quality ครับ เขาไม่ได้ต้องการได้คนพันคน
ค่ะ
เขาต้องการแค่คน10คนที่มาซื้อของเขานะครับ
เออ
ส่วนเทรนด์ที่
ค่ะ
10 เทรนด์สุดท้ายก็คือต้องรักโลกนะครับ แบรนด์ต้องพูดว่าตัวเองรักโลกนะครับ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องการแบรนด์ที่ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าฉันรักโลกเลย
โอ้
ขอให้พูดเรื่องรักโลกเนี่ยแบรนด์จะเข้าไปอยู่ในใจคนรุ่นใหม่
เออ
ซึ่งเผอิญมันเป็นคนกลุ่มที่จะเป็น future target ของเรานะครับ นี่คือ10เทรนด์โดยรวมครับพี่แอน
ค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะแหมก็เรียกว่าได้แต่นะเดี๋ยวถ้าจะลงรายละเอียดก็เดี๋ยวอาจจะต้องไปติดตามนะที่เว็บไซต์ของ MI ก็มีใช่ไหมคะ
ครับมีครับ
โอเคขอบพระคุณมากค่ะคุณภวัตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ